สวัสดีครับ ตอนนี้มหาเศรษฐีนะครับ ของจีนเนี่ยถือว่าแซงหน้า นิวยอร์กอเมริกาไปแล้วนะคนรวยในจีนนะฟอร์บนะครับจัดอันดับนะมหาเศรษฐีเพราะว่าในปักกิ่งนะครับมีคนรวย อาศัยอยู่เพิ่มขึ้นนะถึงขั้นเป็นระดับมหาเศรษฐีนะเป็นร้อยคนนะครับในยุคโควิดนะแซงหน้าสหรัฐนะที่นิวยอร์กนะส่วนใหญ่ก็เศรษฐีจีนก็จะอยู่อาศัยเมืองหลักๆอย่างปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นนะแล้วก็หางโจวนะ ก็มีมหาเศรษฐีประมาณ 96 คนเลยทีเดียวนะซึ่งเซินเจิ้นเนี่ยก็กลายเป็นเมืองที่ได้รับความนิยมนะ อันดับ 7 นะหางโจว อันดับ 10 เซี่ยงไฮ้อยู่อันดับ 6 นะ
근데 강은?
ก็ถือว่า
오늘
ปักกิ่งนะครับมี
아니야?
มหาเศรษฐีอายุ
환자 도착하면
ที่อาศัยอยู่มากสุด
체크해 놔.
ปักกิ่ง นะแล้วก็รวยมาจากไหนนะครับอย่างเศรษฐี ผู้ก่อตั้ง TikTok เศรษฐีจีน นะตอนนี้จีนก็ มั่งคั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะนิวยอร์ก ฮ่องกงมอสโกเซินเจิ้นนะ เซี่ยงไฮ้นะลอนดอนมุมไบ มุมไบนี่ไม่มีใครรู้นะซานฟรานซิสโกหางโจว มาเก๊านะ จีนฮ่องกงมาเก๊า
환자 어딨냐고.
ที่น่าสนใจนะครับก็คือจีนฮ่องกงมาเก๊ามีคนรวยเพิ่มมากขึ้น กว่าประเทศอื่นในโลกนะ สามที่เนี่ยนะจีนฮ่องกงมาเก๊า รวยเพิ่มขึ้น200 คน ส่วนใหญ่ก็มาจาก การผลิตและเทคโนโลยีนะ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับธุรกิจด้านเทคโนโลยีนะ โอเคไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ